ปลัดขิกนางครวญ รุ่นสร้างอุโบสถ หลวงพ่อชื่น วัดตาอี จังหวัดบุรีรัมย์ สร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลวงพ่อท่านได้เมตตาสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นเครื่องรางเน้นในเรื่องเมตตา โชคลาภ ค้าขาย มีมหาเสน่ห์ เจรจาหารัก หน้าที่การงาน ทำมาหากินคล่อง เมตตามหานิยม ใครเห็นใครรัก เป็นที่รักของคนที่พบเห็น ผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดู ทั้งยังปกป้องภัยอันตรายต่างๆ มีไว้ติดตัวให้ระลึกถึงหลวงพ่อชื่น พุทธคุณดีนัก ชนวนมวลสารที่นำมาสร้างเป็นวัตถุอาถรรพ์และแผ่นยันทางเมตตา มหาเสน่ห์ โดยได้รวบรวมยันม้าเสพนาง ยันอินคู่ แผ่นยันมหาเสน่ห์ แผ่นยันพญาหงส์ทอง แผ่นยันพิศวาสหลงไหล แผ่นยันเมตตาใหญ่ แผ่นยันเมตตาเล็ก และวัตถุอาถรรพ์ต่างๆ จากเกจิอาจารย์ชาวเขมรทั้งหมด รวมไปถึงอาจารย์คารวาสด้วยท่านได้ทำพิธีหลอมเข้าด้วยกัน มาสร้างเป็นปลัดขิกนางครวญ ซึ่งเป็นสุดยอดเครื่องรางที่มีพลังทุกด้านรวมกัน